ไปกดเงินก่อน แบบเขาทำงานให้เราเขาก็ เอ่อต้องได้เงินนะครับ แล้วเขาก็หวังว่า เราต้องจ่ายเงินเขานะเขาขอทุกวันเราก็ ต้อง จัดการให้เขานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องมือดื่นยังไง เราก็ต้องจัดการให้นะครับ เดี๋ยวจอด กดตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่สบายไข้กินนะ จอดนี้ เดี๋ยวเดินไปกดตังค์เลยเดี๋ยวเดินไปกดตังค์ละ เดี๋ยวขอกดตังค์สักครู่นะครับ เงินมาแล้ว เดี๋ยวไปไปจ่าย ไปจ่ายกันไป อ่ะจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ โทรหา เออเออออกออกมาเอาที่สนามเนี่ย พี่มาพอแล้ว เนี่ยเนี่ย ที่สนามอ๋ออ่า
อ๋อ อ๋ออ๋อพี่ผมบอกไปว่าที่สนามแล้วครับ
อ่าได้ได้เนี่ยพี่เอามามาเอามาให้ละ
ครับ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 แป๊บนึงเดี๋ยวผมออกไปครับ
ครับครับ ครับผม ฮะอ๋อแต่แต่ดูอื่นเสร็จแล้ว อันนี้ทักต่อ ใช่ไหม มืดเลย